ขอต้อนรับสู่ช่อง LearntoThinker ช่องแห่งนักคิด รวมพัฒนาความคิดและเรียนรู้ไปด้วยกัน เมื่อคำว่า introvert กลายเป็นแฟชั่นของยุค ในโซเชียลมีเดียทำให้เราสามารถเลือกภาพลักษณ์ของตัวเองได้ การนิยามตัวตนจึงเหมือนหนึ่งในวิธีที่ผู้คนใช้สร้างความหมายให้กับชีวิต หลายปีมานี้คำว่า introvert และ extrovert เป็นศัพท์ที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย ราวกับเป็นเครื่องมือจำแนกมนุษย์ออกเป็นสองฝั่งที่ชัดเจน ฝั่งหนึ่งชอบอยู่เงียบๆ อีกฝั่งหนึ่งชอบอยู่ท่ามกลางผู้คน เรามักเห็นโพสต์แนว 10 สัญญาณว่าคุณเป็น introvert หรือชีวิตของ extrovert ที่ต้องอยู่บ้านช่วงโควิด ปรากฏเต็มฟีด เหมือนกับว่าการเป็นแบบใดแบบหนึ่ง คืออัตลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นเราอย่างสมบูรณ์ แต่ในความเป็นจริงคำเหล่านี้เกิดจากแนวคิดทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนมากกว่าที่โลกออนไลน์ตีความ พฤติกรรมการรีบหาคำจำกัดความให้ตัวเอง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนยุคใหม่จำนวนมาก เพราะการรู้สึกเข้าใจตัวเองให้ความสบายใจ และทำให้เรามีที่ยืนในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่บางครั้งการยึดติดกับป้ายชื่อเหล่านี้ ก็ทำให้เราหลงลืมว่า มนุษย์ไม่ได้มีเพียงสองขั้วตรงข้ามเสมอไป คำว่า introvert จึงไม่ใช่แค่คำอธิบายลักษณะนิสัย แต่กลายเป็นแฟชั่นทางจิตวิทยา ที่สะท้อนความต้องการของคนยุคนี้ ที่อยากเข้าใจตัวเอง อยากอธิบายความแตกต่างของตนต่อโลก และบางครั้งก็อยากหาที่หลบภัยให้กับความอ่อนไหวภายในใจ แนวคิดเรื่องบุคลิกภาพแบบ introvert และ extrovert เริ่มต้นจากงานของนักจิตวิทยาชาวสวิส ชื่อคาร์ล กุสตาฟ ยุง ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 20 เขาไม่ได้ตั้งใจจะสร้างคำไว้ให้โลกนำไปใช้ติดป้ายตัวเอง แต่ต้องการอธิบายแนวโน้มของพลังจิตใจที่แตกต่างกันในแต่ละคน ยุงเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีพลังงานทางจิตอยู่สองทิศทาง บางคนหันพลังออกสู่โลกภายนอก สนใจสิ่งรอบตัว มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน และเก็บพลังจากการเชื่อมโยงกับสังคม เขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่า extrovert ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งมักหันพลังเข้าสู่โลกภายใน สนใจความคิด ความรู้สึก และใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อฟื้นพลัง นั่นคือ introvert ในมุมมองของยุง ทั้งสองแบบไม่ใช่ดีหรือไม่ดี แต่เป็นสองขั้วของธรรมชาติที่มีอยู่ในทุกคน เพียงแต่แต่ละคนจะเอนเอียงไปทางใดมากหรือน้อยแตกต่างกัน บางคนอาจชัดเจน บางคนอาจผสมกันอย่างยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ชีวิตจริงจึงไม่ได้มีเส้นแบ่งตายตัวอย่างที่สังคมสมัยใหม่พยายามทำให้เข้าใจ สิ่งที่น่าสนใจคือ ยุงมองว่าความแตกต่างนี้ส่งผลต่อวิธีคิด วิธีรับรู้ และการสร้างความหมายของชีวิต ตัวอย่างเช่น Introvert อาจเข้าใจโลกผ่านการไตร่ตรองเงียบ ๆ ในใจ ขณะที่ Extrovert เข้าใจโลกผ่านการพูดคุยและลงมือทำ การรับรู้และตีความจึงมาจากทิศทางที่ไม่เหมือนกัน เมื่อเวลาผ่านไป แนวคิดนี้ถูกขยายโดยนักจิตวิทยาหลายคน และถูกนำมาปรับใช้ในแบบทดสอบบุคลิกภาพต่างๆ ที่เราคุ้นเคย เช่น MBTI หรือ Big Five ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่หลายของคำว่า introvert และ extrovert ในชีวิตประจำวัน จนกลายเป็นภาษาสื่อสารร่วมสมัย ของคนที่พยายามอธิบายตัวเองให้เข้าใจง่ายขึ้น แต่เมื่อคำเหล่านี้ออกจากห้องทดลองทางจิตวิทยา และเดินทางสู่โลกออนไลน์ ความหมายก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย จากแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ กลายเป็นสัญลักษณ์ทางสังคมของการแสดงออก และกลายเป็นแฟชั่นทางความคิด ที่คนอยากมีไว้เพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีที่ยืนชัดเจนในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เมื่อ introvert และ extrovert กลายเป็นคำที่ผู้คนหยิบมาใช้อย่างกว้างขวาง ความเข้าใจในความหมายดั้งเดิมก็เริ่มถูกกลบด้วยภาพจำแบบง่ายๆ ที่เกิดจากการสื่อสารในโลกออนไลน์ เรามักเห็นคำกล่าวทำนองว่า introvert คือคนเงียบๆ ไม่ชอบเข้าสังคม หรือ extrovert คือคนชอบพูดชอบเป็นจุดสนใจ แต่ความจริงแล้วทั้งสองลักษณะไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับความกล้าหรือความชอบในการพบปะผู้คนโดยตรงเลย Introvert ไม่ได้เกลียดการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เพียงแต่พวกเขาใช้พลังงานจำนวนมากในการมีปฏิสัมพันธ์ และจำเป็นต้องมีช่วงเวลาอยู่ลำพังเพื่อฟื้นพลังกลับมา ส่วน Extrovert ก็ไม่ได้หมายความว่าชอบความวุ่นวายเสมอไป แต่พวกเขาได้พลังจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการเคลื่อนไหว และมีชีวิตชีวา การเข้าสังคมจึงเป็นเหมือนการชาร์จแบตเตอรี่ของพวกเขา ความเข้าใจผิดอีกอย่างคือ การมองว่าบุคลิกสองแบบนี้เป็นเหมือนฉลากตายตัว ที่นิยามตัวตนทั้งหมดของคนคนหนึ่ง ทั้งที่จริงแล้วมนุษย์มีพฤติกรรมหลากหลายขึ้นอยู่กับบริบท เช่น คนที่ดู introvert ในที่ทำงานอาจกลายเป็น extrovert เมื่ออยู่กับเพื่อนสนิท หรือในสถานการณ์ที่รู้สึกปลอดภัย การแสดงออกของบุคลิกจึงไม่ใช่สิ่งคงที่ แต่เป็นการเคลื่อนไหวระหว่างสองขั้วตลอดเวลา เมื่อเราเชื่อในภาพจำแบบสุดโต่ง มันมักทำให้เรามองข้ามความซับซ้อนของตัวเอง หลายคนเริ่มใช้คำเหล่านี้เป็นเหตุผลในการหลีกเลี่ยงบางสิ่ง เช่น ฉันไม่ชอบออกไปเจอใคร เพราะฉันเป็น introvert หรือฉันพูดมาก เพราะฉันเป็น extrovert ทั้งที่บางครั้งพฤติกรรมเหล่านั้นไม่ได้มาจากบุคลิกโดยธรรมชาติ แต่อาจเกิดจากความเคยชิน ความกลัว หรือสภาพแวดล้อมที่เราถูกหล่อหลอมมา คำถามที่น่าสนใจคือ เมื่อเราเชื่อว่าคำเหล่านี้อธิบายตัวเราครบถ้วนแล้ว เรายังเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้เปลี่ยนแปลงหรือไม่ เพราะหากเรายึดติดกับป้ายชื่อมากเกินไป เราอาจเผลอปิดประตูบางบานที่นำไปสู่การเติบโตของตัวเองโดยไม่รู้ตัว จากภาพจำที่ถูกเข้าใจผิดและตีความเกินจริงนี้ จึงเกิดความพยายามใหม่ในวงการจิตวิทยา ที่จะอธิบายลักษณะของมนุษย์ในแบบที่ยืดหยุ่นและครอบคลุมมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การพูดถึงอีกบุคลิกหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองขั้วเดิม เราเรียกบุคลิกนี้ว่า ambivert Ambivert มักไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง พวกเขาอาจชอบเข้าสังคม แต่ก็รู้ว่าตอนไหนควรถอยกลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อฟื้นพลัง พวกเขาอาจพูดเก่งในวงเพื่อนสนิท แต่กลับชอบฟังมากกว่าในวงที่ไม่คุ้นเคย จุดเด่นของคนกลุ่มนี้คือความสามารถในการอ่านสถานการณ์ และปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับช่วงเวลานั้น ซึ่งทำให้พวกเขามักได้รับการยอมรับในหลาย ๆ บริบท ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน ที่น่าสนใจคือ ambivert ไม่ได้อยู่ครึ่งหนึ่งของสองฝั่งแบบสมการคณิตศาสตร์ แต่เป็นภาวะที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระตามอารมณ์และบริบท พวกเขาอาจกลายเป็น introvert ในช่วงที่ต้องใช้พลังกับงานสร้างสรรค์ที่ต้องการสมาธิ หรือเป็น extrovert เมื่อจำเป็นต้องขับเคลื่อนทีมงานและเชื่อมโยงกับผู้คน พฤติกรรมเช่นนี้สะท้อนความยืดหยุ่นทางจิตใจ ที่ช่วยให้มนุษย์อยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ในทางจิตวิทยาสังคม มีการอธิบายว่าความสามารถในการสลับโหมดเช่นนี้ เป็นส่วนหนึ่งของความฉลาดทางอารมณ์ เพราะคนที่เป็น ambivert มักมีความเข้าใจต่อทั้งมุมมองของผู้ที่ต้องการพื้นที่เงียบ และมุมมองของผู้ที่ต้องการการสื่อสารภายนอก พวกเขาจึงมักเป็นผู้ประสานความต่างระหว่างคนสองขั้วได้อย่างกลมกลืน โลกปัจจุบันซึ่งเต็มไปด้วยความหลากหลายทางสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งดูเหมือนจะเอื้อต่อคนที่มีลักษณะเช่นนี้มากขึ้น Ambivert จึงไม่ได้เป็นแค่บุคลิกกลางๆ แต่เป็นภาพแทนของมนุษย์ยุคใหม่ที่เรียนรู้จะยืดหยุ่นและปรับตนเองโดยไม่สูญเสียความเป็นตัวเองไป ทว่าความยืดหยุ่นนี้ก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะเมื่อเรามองให้ลึกลงไป จะพบว่ามีลักษณะอีกแบบหนึ่งที่เริ่มถูกพูดถึงในช่วงไม่กี่ปีหลัง บุคลิกที่ดูเหมือนจะไม่ยึดโยงกับรับพลังจากภายนอกหรือภายใน แต่กลับได้พลังจากการเชื่อมโยงกับผู้อื่นในระดับลึกกว่า นั่นคือแนวคิดที่เริ่มรู้จักกันในชื่อ Otrovert แนวคิดของ Otrovert ยังไม่ได้รับการจัดหมวดหมู่ทางวิชาการอย่างเป็นทางการ แต่เริ่มถูกใช้เพื่ออธิบายลักษณะของคนที่ได้พลังจากการเชื่อมโยงกับผู้อื่นในเชิงลึก มากกว่าการเข้าสังคมแบบกว้างๆ เหมือน Extrovert และต่างจาก Introvert ที่ได้พลังจากโลกภายใน คนกลุ่มนี้ไม่ได้สนใจจำนวนของผู้คนที่อยู่รอบตัว แต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของความสัมพันธ์ อีกนัยหนึ่งคือ Otrovert พวกเขาอาจไม่ชอบงานปาร์ตี้หรือกิจกรรมกลุ่มใหญ่ แต่จะรู้สึกมีพลังอย่างมากเมื่อได้พูดคุยกับใครสักคนในระดับความเข้าใจจริงจัง หรือเมื่อได้ช่วยเหลือคนอื่นในสิ่งที่มีความหมาย การให้ การเชื่อมโยง และการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผู้อื่น คือแหล่งพลังใจของพวกเขา ในทางพฤติกรรม คนที่มีลักษณะ Otrovert มักแสดงออกอย่างอ่อนโยน และตั้งใจฟังผู้อื่นมากกว่าพูด พวกเขาอาจเป็นเพื่อนที่อยู่เงียบๆ แต่เมื่อมีคนต้องการความช่วยเหลือ ก็พร้อมจะก้าวออกมาอย่างจริงจัง พลังของ Otrovert จึงไม่ใช่พลังของการแสดงออก แต่เป็นพลังของการเชื่อมโยง หากมองเชิงจิตวิทยาคลินิก ลักษณะนี้มีส่วนคล้ายกับคนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง หรือมีแนวโน้มของบุคลิกแบบ pro-social คือให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ และการอยู่ร่วมกันมากกว่าการแสดงตัวตน พวกเขามักมีแรงจูงใจจากการเห็นผู้อื่นดีขึ้น มากกว่าการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเอง เมื่อเรามี introvert extrovert ambivert และ otrovert อยู่ในแผนที่เดียวกัน คำถามต่อมาคือ พวกเขาแตกต่างกันอย่างไรในแง่ของแรงขับภายใน วิธีรับมือกับความเครียดและการสร้างความสัมพันธ์ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นเมื่อมองเปรียบเทียบกันอย่างเป็นภาพรวม สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่การจัดลำดับว่าแบบไหนดีกว่า แต่คือการมองเห็นว่าแต่ละแบบสะท้อนวิธีที่มนุษย์ใช้พลัง และสร้างความสัมพันธ์กับโลกแตกต่างกันอย่างไร Introvert มักรับพลังจากตัวเอง พวกเขาต้องการพื้นที่เงียบเพื่อเรียบเรียงความคิดก่อนจะสื่อสารออกไป ความสงบคือแหล่งฟื้นฟูพลังใจ การอยู่ลำพังจึงไม่ใช่การหนีสังคม แต่คือการดูแลสมดุลภายใน ส่วนใหญ่มีความคิดลึกซึ้ง มองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมักมองข้าม แต่ข้อจำกัดคือ หากอยู่นานเกินไปในพื้นที่ของตัวเอง พวกเขาอาจเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวโดยไม่รู้ตัว Extrovert มักได้พลังจากโลกภายนอก การพูดคุย การแลกเปลี่ยน และการลงมือทำ ทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวา ความสัมพันธ์คือเชื้อเพลิงที่ทำให้เคลื่อนไหว แต่เพราะพลังมาจากสิ่งรอบตัว พวกเขาอาจรู้สึกเหนื่อยหรือหลงทางได้ เมื่อไม่มีการสะท้อนจากผู้อื่น Ambivert อยู่ตรงจุดสมดุลของทั้งสองฝั่ง พวกเขาสามารถเข้าสังคมได้โดยไม่รู้สึกฝืน และก็สามารถอยู่ลำพังได้โดยไม่รู้สึกว่างเปล่า จุดแข็งของพวกเขาคือความยืดหยุ่น และความเข้าใจทั้งสองด้าน เหมือนมีสวิตช์ที่สามารถปรับระดับได้ตามสถานการณ์ แต่ความท้าทายคือ การต้องรู้เท่าทันตัวเอง ว่าขณะนี้กำลังใช้พลังจากด้านไหน และเมื่อไหร่ควรพัก Otrovert ดูเหมือนจะยืนอยู่นอกกรอบการแบ่งขั้วแบบเดิม เพราะไม่ได้เน้นว่าพลังมาจากของตัวเองหรือโลกภายนอก หากแต่มาจากความเชื่อมโยง พวกเขารู้สึกเติมเต็มเมื่อได้สร้างคุณค่าร่วมกับผู้อื่น การพูดคุยกับใครสักคนอย่างเข้าใจ การช่วยเหลือ หรือการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มีความหมายร่วมกัน คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีพลัง ในขณะเดียวกัน หากความสัมพันธ์นั้นขาดความจริงใจ พวกเขาจะรู้สึกสูญเสียพลังอย่างมาก หากมองในภาพรวม จะเห็นว่าทั้ง 4 ลักษณะนี้ไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่ทำงานเหมือนสเปกตรัมของพลังจิตใจ ที่มนุษย์ใช้เชื่อมโยงกับโลก บางคนอาจเคลื่อนที่ระหว่างสองจุด บางคนอาจมีแกนหลักชัดเจน แล้วค่อยๆ ปรับไปตามช่วงชีวิตหรือสถานการณ์ สิ่งที่สำคัญจึงไม่ใช่การหาว่าเราเป็นแบบไหน แต่ตระหนักว่าเรามีศักยภาพในการเป็นได้หลายแบบในเวลาเดียวกัน เพราะบุคลิกภาพไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากคำจำกัดความเพียงคำเดียว แต่มาจากประสบการณ์ ความสัมพันธ์ และการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องของชีวิต เมื่อเราตั้งคำถามถึงความแท้จริงของบุคลิกเหล่านี้ เราอาจเริ่มสงสัยว่า สิ่งที่เราแสดงออกไปนั้นคือธรรมชาติที่แท้จริงของเรา หรือเป็นภาพที่เราสร้างขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความคาดหวังของโลกกันแน่ มนุษย์มีความต้องการที่จะเข้าใจตัวเองอยู่เสมอ การรู้ว่าเราเป็นใครทำให้เรารู้สึกมั่นคง เหมือนมีจุดยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว แต่ในบางครั้ง ความพยายามที่จะนิยามตัวตน ก็กลายเป็นกรงที่ขังศักยภาพของเราไว้โดยไม่รู้ตัว เมื่อเราเริ่มบอกตัวเองว่าฉันเป็น introvert เราอาจใช้ประโยคนั้นเป็นเกราะกำบัง เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจ เช่น การพูดในที่สาธารณะ หรือการพบคนแปลกหน้า ทั้งที่จริงเราอาจเพียงแค่ยังไม่ชิน หรือยังไม่มั่นใจมากพอ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ในทางกลับกัน คนที่มองว่าตัวเองเป็น extrovert ก็อาจหลีกหนีความเงียบ เพราะกลัวจะต้องเผชิญกับความคิดของตัวเองโดยลำพัง เมื่อมีป้ายชื่อกลายเป็นข้ออ้าง มันจะเริ่มทำให้เราหยุดพัฒนา เพราะเราจะมองข้ามความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่อยู่นอกกรอบของคำเหล่านั้น บุคลิกภาพจึงไม่ควรถูกใช้เพื่อปิดกั้น แต่ควรใช้เพื่อขยายพื้นที่ของตัวเองมากกว่า ในเชิงจิตวิทยาพัฒนาการ บุคลิกไม่ได้คงที่ตลอด มันเปลี่ยนไปตามประสบการณ์และความหมายที่เราสร้างให้ชีวิต การนิยามตัวเองว่าฉันเป็นแบบนี้ จึงไม่ผิดหากมันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่จะเป็นปัญหาเมื่อมันทำให้เราหยุดอยู่ที่เดิม ไม่กล้าก้าวไปสู่สิ่งที่ยังไม่รู้จัก บางครั้งการเปิดพื้นที่ให้ตัวเองไม่ต้องเป็นอะไรแน่นอน อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางจิตใจที่แท้จริง เพราะความไม่แน่นอนนั้น เราอาจได้เรียนรู้ว่ามนุษย์มีความยืดหยุ่นมากกว่าที่คิด เราเปลี่ยนแปลงได้ และการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้หมายความว่าเราสูญเสียตัวตน แต่อาจการขยับเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงมากขึ้น การรู้ว่าเราเป็นแบบใดอาจช่วยให้เราเข้าใจตัวเองในวันนี้ แต่การกล้าที่จะไม่ยึดติดกับคำว่าเราเป็นแบบนี้ อาจช่วยให้เรามีชีวิตที่เติบโตและกว้างใหญ่กว่าเดิม และคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่การถามว่าฉันเป็นคนแบบไหน แต่เป็นฉันอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดีแค่ไหน หากคุณมีเรื่องราวที่อยากแบ่งปัน หรืออยากได้กำลังใจ ก็สามารถแบ่งปันความรู้สึกทางคอมเมนต์ได้เลย และกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดหัวข้อถัดไป แล้วเจอกันในคลิปหน้า